รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเมืองไทยดีๆนะครับวันนี้เองนะครับผมเอาใจสายคาเฟ่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกับคาเฟ่แปลกๆใหม่ๆนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคาเฟ่แมวคาเฟ่นกหรือว่าคาเฟ่สายมูกันมาแล้วแต่วันนี้เองครับผมพามาที่ที่แปลกกว่าครับเขาเรียกว่าป่าช้าคาเฟ่ที่นี่เองนะครับแค่เราได้ยินแล้วเรายังรู้สึกขนลุกเลยนะครับแต่ที่นี่เองจะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่ากลัวยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ใครสายคาเฟ่นะครับพลาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าวันนี้ผมพามาเที่ยวป่าช้าครับอยู่ที่วัดเสาธงทองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ละครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับผมพามาเที่ยวป่าช้าที่นี่เองนะครับเขาเป็นการรวมตัวระหว่างป่าช้ากับคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับซึ่งบรรยากาศของร้านนะครับก็จะมีความวังเวงครับแล้วก็น่ากลัวขนลุกครับภายในร้านนะครับก็มีหุ่นผีไม่ว่าจะเป็นผีกระสือผีปอบผีแม่นาคนะครับแล้วก็สารพัดผีเลยรวมไปถึงการประดับประดาการตกแต่งของคาเฟ่นะครับก็จะมีการสื่อถึงความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ความตายนอกจากนี้เองครับคาเฟ่ที่นี่เขาก็เกิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชนมีการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อเรียนรู้ประเพณีท้องถิ่นผ่านมุมมองใหม่ๆนะครับมีการส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่นจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นนะครับคาเฟ่กับป่าช้ามารวมตัวกันได้ยังไงวันนี้ครับผมอาสาพาไปเที่ยวกันครับ
กว่าจะมาเป็นป่าช้าคาเฟ่ได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของพื้นที่นะครับว่าจุดเริ่มต้นของความเป็นมาป่าช้าคาเฟ่มีความเป็นมาอย่างไรเราจะไปพูดคุยกันกับเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองกันครับนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรสาธุ
ครับพระอาจารย์ครับผมรบกวนสอบถามนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของป่าช้าคาเฟ่นี่คือมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
จุดเริ่มต้นของป่าช้าคาเฟ่ก็คือ พื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า
ครับ
ดั้งเดิมแต่ว่าก็มีสภาพพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
แรกเริ่มเราก็ชวนญาติโยมชาวบ้านมาช่วยกันพัฒนาพื้นที่มาจัดสวนมาเคลียร์ความสะอาด
ครับ
แล้วก็มีที่นั่งใต้ร่มไม้เพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้มันมีจุดเด่นคือร่มไม้
อ๋อจุดเด่นคือมีร่มไม้ร่มเงาใหญ่ตรงนี้ครับ
ใช่ใช่มีต้นไม้ร่มเงาใหญ่พอมีที่นั่งเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะ ถ้ามีที่นั่งเสร็จแล้วเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้ว เราทำอย่างไรที่จะให้พื้นที่ตรงนี้มันยั่งยืน
ครับ
ให้ชาวบ้านให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เลย คิดว่าต้องมีการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะตรงนี้
ก็คือตอนนั้นเองทางวัดเองมีการเชิญชาวบ้านกับ บุคคลในโรงเรียนอะไรอย่างนี้มาพูดคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่จ้ะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงครับ
ก็ พอปรึกษากันก็ ลองเปิดร้านกาแฟเล็กๆดู
ครับ
เป็นร้านกาแฟเพื่อที่จะอาจจะให้บริการกับคนที่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจในบริเวณตรงนี้
ครับ
ก็เลยเกิดมาเป็นกาแฟป่าช้าคาเฟ่ขึ้นมา
เป็นป่าช้าคาเฟ่ไอเดียป่าช้านี่คือมายังไงครับไอเดียป่าช้า
ป่าช้าคือมันเป็นพื้นที่ที่ตรงนี้มันเป็น
พื้นที่ป่าช้าเก่าอยู่แล้ว
ป่าช้าเก่าอยู่แล้วใช่
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่กลัวกันเหรอครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มันพื้นที่ตรงนี้มันเป็นบริเวณหน้าวัด
ครับ
ถ้าสมัยก่อนมันก็อาจจะดูวังเวงวังเวงหน่อยแต่พอเรามาทำความสะอาดมาเคลียร์ให้มันเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นมันก็ไม่มีความน่ากลัว
อ่า ก็คือทางชาวบ้านทางคนในพื้นที่คือเห็นด้วย
ใช่ใช่
ในการจัดตั้งแล้วแนวความคิดที่ว่าเฮ้ยเวลาเป็นป่าช้าแล้วเนี่ยเอา แต่งผีมีการแต่งผีมีการตกแต่งด้วยความแบบ
อ่า
<coughs> เป็นผีตรงเนี้ย
คราวนี้พอแรกเริ่มเลยมันก็มีเฉพาะร้านกาแฟแล้วก็ใช้ชื่อป่าช้าคาเฟ่
ครับ
คราวนี้มันก็จะมีแนวคิดจากชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเสนอแนวคิดว่า ปกติเมนูของเราก็จะเป็นเมนูธรรมดา
ครับ ครับ
เราก็เริ่มมาเอาเป็นเมนูผีๆดูไหม
อ่า
จากผอ.โรงเรียนบ้านนายม
ครับ
ก็มาเสนอให้เป็นอย่างเอสเปรสโซ่แล้วก็เป็นกระหังโบยบิน
กระหังโบยบิน
คาปูชิโน่ก็เป็นผีน้อยน่ารัก
<laughs> ครับ
ลาเต้ก็เป็นผีผ้าอ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างอเมริกาโน่ก็เป็นปีศาจทมิฬ แล้วก็จะมีเมนูผีเยอะเลยนะ
ก็คือเป็นเมนูผีๆทั้งนั้นเลย
จากไอเดียของคนที่มีส่วนร่วมในการคิดขึ้นมา
ครับแล้วตรงนี้เองครับผมจากเมนูต่างๆเนี้ยแล้วเราจะมีรู้สึกว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นอีกใช่ไหมครับ
คราวนี้ต่อกิจกรรมต่อมาก็จะมีทางวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เป็นชุมชนยนต์วิถี ก็จะมีการต่อยอดไปสู่ ป่าช้าช็อกมาร์เก็ต
ป่าช้าช็อกมาร์เก็ต
มีตลาดนัดป่าช้า
เหมือนอวดผี <laughs> ครับ
ใช่ใช่มีตลาดนัดป่าช้าขึ้นมาแล้วก็มีการแสดงของเด็กและเยาวชนที่เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการแสดงออกถึงความสามารถ
ก็เรียกได้ว่าทางวัดกับชุมชนเองก็เปิดโอกาสในการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
ใช่จ้ะ
แล้วอย่างนี้เองครับเรามีการสอดแทรกแนวความคิดในเรื่องของ ความเชื่อยังไงบ้างครับ
สอดแทรกความคิด ในคติธรรมคำสอนก็คือว่า จริงๆแล้วคนเราจะกลัวความตาย
ครับ
นะกลัวความตายพอพูดถึงความตายเราจะไม่อยากได้ยินไม่อยากเจอไม่อยากเห็นแต่ว่าป่าช้าคาเฟ่เนี่ยจะทำให้เรานั้นได้มาเห็นถึงความตายที่มันอยู่ใกล้กับตัวของเราให้เราได้คุ้นชินกับความตายเรียกว่ามรณานุสติ
อ่า มรณานุสติ
เมื่อเราคุ้นชินกับความตายเรารู้ว่าชีวิตทุกคนเกิดมาต้องตายเราจะได้เร่งรีบสร้างความดีไม่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท
ครับ เรียกได้ว่ามาคาเฟ่แห่งนี้ก็คือจะมาเขาเรียกว่าเหมือนมาทบทวนว่าเราจะต้องไม่ประมาทกับความตาย
ไม่ประมาทกับชีวิตเพราะว่ามันมีความตายรออยู่ข้างหน้าของเรา
ครับไม่ประมาทกับชีวิต แล้วอย่างในวัดเองเรามีศิลปะอะไรยังไงบ้างครับที่จะสอนอะไรเงี้ยครับผม
ศิลปะในวัดของเราก็จะเป็นการนำศิลปะวัฒนธรรมชุมชนบ้านนายมซึ่ง บ้านนายมเนี่ยเป็นชุมชน
ครับ
ดั้งเดิมมีอายุยาวนานก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เรานำมาวาดบนผืนโอ่ง ให้แก่คนในชุมชนก็ดีหรือคนนอกชุมชนก็ดีได้ชมว่าวิถีชีวิตของคนบ้านนายมมีการเป็นอยู่อย่างไรมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่เป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์
ก็คือเรียกได้ว่าสอดแทรกในทุกอย่างในที่นี่เลยว่าศิลปะในเรื่องของการส่งเสริมต่างๆหรือว่าในเรื่องของการสอดแทรกเรื่องของความเชื่อถูกไหมครับเรามีการสอดแทรกอยู่ในคาเฟ่แห่งนี้หมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก็เรียกได้ว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีการนำความเชื่อของชาวบ้านนะครับหรือคนในพื้นที่นะครับมีการนำมา ปรับเปลี่ยนหรือว่าสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในชุมเป็นของคนในชุมชนนะครับเรียกว่าการมีส่วนร่วมเดี๋ยวเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สั่งกาแฟหน่อยครับ
รับอะไรดีคะ
อุ้ย
รับผีอะไรดีคะ
โอ้โหพี่มีผีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตามเมนูเลยค่ะ
ผีน้อยน่ารักแล้วกันครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ผีน้อยน่ารักได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
หยิบหลอดด้านข้าง
ได้เลยครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
ลองดู
รสชาติอร่อยน่ารักเหมือนผีน่ารักเลยครับ
เข้ม เข้มข้น <laughs>
อร่อยมากเลยครับเข้มข้นจริง
มีเพลงประจำป่าช้าด้วย
ๆอ๋อปกติมีเพลงประจำป่าช้าด้วยใช่ไหมครับ
ฟังมาเอง
ยังไงครับแต่งร้องยังไงเอ่ย
ผี ผีคิดมาเองก็
ผีคิดมาเองใช่ไหมครับร้องไงครับอยากฟังเสียงผี
ใช่ เชิญท่านมาป่าช้าคาเฟ่ ไม่ต้องรังเลเพราะมีของดีให้ท่านลิ้มลองกาแฟรสดีมีชื่อพี่ผีเชิญมาจับจองเชิญเถิดพี่น้องรับรองจะติดใจ
คุณผู้ชมครับป่าช้าคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ในวัดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ารอบๆวัดต้องมีชุมชนแล้วคนในชุมชนนะครับเขามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ยังไงนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณสุภาพรแผงมาครับซึ่งท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายมซึ่งท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภาพรครับต้องถามก่อนว่า กิจกรรมนะครับผมที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมครับเขามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับกับคาเฟ่นี้
บอกเลยนะคะว่า ป่าช้าคาเฟ่เนี่ยเป็นของคนตำบลนายม
ครับ
มีความภาคภูมิใจมาก กิจกรรมต่างๆเราจะร่วมกันทั้งท้องถิ่นท้องที่
ครับ
ผู้นำชุมชนโรงเรียนเหมือนกับร่วมแบบบวรนะคะ
ครับผมตามหลักของบวรบ้านวัดโรงเรียนเลย
ทั้ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนนี่ มาร่วมกันแบบว่าเต็มใจ
ครับ
จากทางอบต.ของเรานะคะก็จะเอาบูธมาออกอย่างเช่นวันนี้นำกระเป๋ามาให้พี่น้องที่มาร่วมในงานเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ได้เพ่นกับแล้วก็เอากลับบ้านแล้วก็เป็นมี นวดแผนไทยที่เอามาร่วมนะคะแล้วทุกครั้งที่เปิดเนี่ยเราจะมาร่วมทุกครั้งไป
ครับ ครับ
นอกจากจะสนับสนุนเป็นออกบูธแล้วกำลังเราจะมาช่วยพัฒนาทุกอย่างที่ท่านอาจารย์ต้องการ ค่ะ
แล้วอย่างนี้เองกิจกรรมอย่างเงี้ยครับผมที่เราจัดในป่าช้าคาเฟ่ครับเราจัดบ่อยยังไงไหมครับ
เป็นเดือนละครั้งร่วมกับวัฒนธรรมค่ะ
ครับ
ทางวัฒนธรรมก็จะมีเงินเล็กๆน้อยมาสนับสนุนแล้วทางเราก็เอามาร่วมกันแล้วก็จะมีเวทีให้เด็กๆได้ร้องได้รำแล้วก็มีดนตรีมีอาสาที่เข้ามาให้วัดนะคะ
ครับ ก็คือเรียกได้ว่าใน1เดือนเนี่ยในป่าช้าคาเฟ่เนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมถูกไหมครับที่ส่งเสริมให้ทั้งเด็กทั้งเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยได้
มาร่วม
มาร่วมมาเปิดโอกาสเปิดเขาเรียกว่าเป็นเวทีให้น้องๆได้มาทำแสดงความสามารถเล็กๆน้อยๆถูกไหมครับแล้วอย่างกิจกรรมในวันนี้เองครับผมที่ทางคาเฟ่ป่าช้ามีนี่คือมีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะป่าช้าของเราเนี่ย จะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้มาจับใจใครขายใครขายขายใครซื้อ
ครับ
เพื่อจะให้เกิด รายได้เนี่ยเกิดขึ้นกับชุมชนของเราค่ะ
ครับ
จากที่ป่าช้าที่น่ากลัวเนี่ยกลายเป็นป่าช้าที่ใครก็อยากมาสมัยก่อนนี่เดินผ่านนี่เราก็ขนลุก
อืม คือต้องถามว่าถามท่านรองว่าแรกๆเนี่ยคนกลัวกันไหมครับป่าช้าคาเฟ่
ใช่ค่ะ คือพอท่านอาจารย์บอกว่าจะเปิดครับป่าช้าคาเฟ่นะคะ คัดค้านทุกคนบอกอย่ามายุ่ง
ณตอนนั้นทุกคนคัดค้าน
คัดค้านไม่เอาไม่เอาเราก็บอกว่าพระอาจารย์บอกว่า
ครับ
ไม่ใช่จะมาลบหลู่ท่านหรอกนะที่ว่ากับป่าช้าเนี่ยแต่เราจะมาทำให้สวยงามไม่ทำให้ร่มรื่นให้คนมาหาเราเราจะมีรายได้เข้าสู่ชุมชนเราให้จนกระทั่งชาวบ้านส่วนใหญ่ยอมรับ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เรามีการเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแนวความคิดจากเอาความเชื่อความกลัวเงี้ยมาเปลี่ยนมาบอกกับชาวบ้านคนในชุมชนว่าเฮ้ยเนี่ยจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตรงนี้เองทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้มีการไปพูดคุยกับชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือว่าเราจะมีการยังไงบ้างครับ
เวลามีการประชุมต่างๆเนี่ยพวกเราก็จะไปคุยให้พี่น้องฟังนะคะว่า
ครับ ครับ
ทางวัดทางบ้านของเราเนี่ยทางวัดเขาจะเปิดป่าช้าคาเฟ่เนี่ยเราทุกคนที่เป็นมีส่วนร่วมในกิจกรรมเนี้ยถือว่าเป็นภาคภูมิใจของประชาชนชาวนิยมเป็นอย่างยิ่งแล้วเราก็
ครับ
จะบอกว่าวันนั้นจะเปิดวันนี้จะเปิดใช่ว่าแต่ว่าเปิดเนี่ยเปิดทุกวันแต่จะมีกิจกรรมร่วมอ่ะก็ขอให้มาร่วมทุกคน
ครับ อืม
แต่ว่าทุกวันเนี่ยจากที่ ต่างๆในประเทศไทยมาที่นี่กันเยอะ
ครับ
เยอะ
แล้วผลตอบรับของคนในชาวบ้านคนในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทำป่าช้าคาเฟ่นี้มา
เขาก็จะภูมิใจเขาจะเอาของมาขายพระอาจารย์ไม่ได้เก็บค่าเช่าไม่เก็บเลยใครเอามาเอาใครอยากขายเอามาขาย
อืม อืม
พอได้เงินอะไรเนี่ยเขาก็จะไปภูมิใจวันนี้จะเอาอะไรมาขายทุกคนร่วมมือร่วมใจกันคนซื้อก็มาช่วยกันซื้อ
ครับ
มาช่วยกันขาย ค่ะ
ก็คือวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าคนในชุมชนนั้นมีส่วนร่วมกันจริงๆ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะให้ท่านรองพาเที่ยวหน่อยนะครับวันนี้
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับจุดต่อมาครับผมเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าผีจับเส้นตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านรองช่วยอธิบายนิดนึงครับผมว่าผีจับเส้นเป็นยังไงครับ
พอมีการเปิดบูธเนี่ยทางหมอนวดดีกว่า
ครับ
เรียกหมอนวดดีกว่านะคะ ก็จะ มาทำการนวดให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ปวดเมื่อยนะคะ
ครับ
ในราคาย่อมเยา
ค่ะ
เราไม่คิดที่อื่นเขาคิดอาจจะเป็น150 200แต่ที่นี่คิด150 120
ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นสีสันให้กับวัด
ค่ะ
ก็คือทางชุมชนซึ่งเรามีเขาเรียกว่าหมอนวดอยู่แล้วถูกไหมครับก็
มา อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คือมาร่วมกิจกรรมกับทางวัดทางชุมชนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะที่เปิดบูธทุกครั้ง
ก็จะมานวดก็คืออย่างนี้เขาจะมีการรวมตัวกันก็คือ1เดือน1ครั้งเหมือนกันที่มาที่นี่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม การนวดที่นี่คือมีนวดยังไงบ้างครับ ผีจะจับเส้นตรงไหนบ้างวันนี้ <laughs> มีตั้งแต่หัวไหล่ไป้จนถึงเท้าเลยแล้วแต่ใช่ไหมครับ
โอ
นวดรักษา
ปวดคอบ่าไหล่ได้หมดเลย
ค่ะได้หมดเลยค่ะนวดรักษานวดผ่อนคลายเพื่อสุขภาพได้หมดค่ะ
เพื่อสุขภาพ
ตามจุดก็ได้
แต่ประชาชนสนใจ
ประชาชนให้ความสนใจเยอะใช่ไหมครับ
เพราะว่า เพราะว่าไปทำงานมาเมื่อย แล้วก็จะต่อคิวกันเลยนะที่มาที่นี่
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วก็เอามาสอดคล้องกับทางวัดทางป่าช้าคาเฟ่เลยเรียกว่าผีจับเส้น
ค่ะ จับเส้นค่ะ
วันนี้ผีจะจับเส้นน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวผมอยากจะลองนิดนึงเลยนะครับเนี่ย
ทีค่ะ ดีมากค่ะลอง
<laughs> เดี๋ยวอาจจะไปลองนิดนึงครับ
<laughs>
คุณผู้ชมครับนอกจากกิจกรรมผีจับเส้นนะครับหรือว่ากิจกรรมของครัวแม่นาคแล้วนะครับที่นี่เองนะครับยังมีเวิร์กช็อปนะครับ Eco Print ที่นี่เป็นยังไงครับท่านรองครับ
ก็คือเป็นโครงการมาจากอบต.ค่ะ
ครับ
เพื่อจะให้น้องๆหรือผู้ที่มาในร่วมงานเนี่ยจะได้ของที่ระลึกกลับไปนะคะก็เลยมีโครงการทำกระเป๋าแล้วก็ต้องมาทำเองอย่างเช่น
ครับ
ไอ้
ก็คือเป็นฝีมือ handmade เลยซึ่งน้องๆเนี่ยมาแล้วก็ใครสนใจคือปาดสีสีไหนอะไรยังไงหรือว่าลวดลายอะไรยังไงคือน้องๆสามารถออกแบบได้เองเลยใช่ไหมครับ
ปาดสี ใช่ค่ะ ทำเอง ค่ะ มาลงบัญชีแล้วก็มารับกระเป๋าหนึ่งใบพอทำเสร็จให้กลับบ้านเลย
ก็คือทำเสร็จให้กลับบ้านได้เลย
ให้กลับบ้านเลย
ครับผมแล้วที่นี่เองเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่ามีการสอนนู่นนี่นั่นไหมครับว่าเราจะ paint ยังไงอะไรยังไงครับผม
มีบอกตลอดเวลาสอนไปในตัวค่ะได้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สอนใช่ไหมครับก็คืออย่างนี้เองเนี่ยคือน้องๆเขาก็จะมาในทุกกิจกรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่ากิจกรรมที่ว่า1เดือนทางป่าช้าคาเฟ่จัดทีหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่สอน ค่ะ จะ ได้เหมือนกับว่ามีแรงจูงใจว่าเอ๊ะมาป่าช้าจะต้องมีของฝากติดมือไปเขาก็จะมา
คือนอกจากคุณผู้ชมครับนอกจากจะได้กาแฟติดไม้ติดมือไปแล้วเนี่ยยังแวะมาทำเวิร์กช็อปที่นี่ได้แล้วก็ยังจะได้กระเป๋าลายน่ารักน่ารักแบบนี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับน่ารักน่ารักมากเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่อีกจุดจุดหนึ่งครับของคาเฟ่นั่นก็คือจุดที่เป็นขนมแต่เขาไม่ได้เรียกขนมปกตินะครับเขาเรียกพระแม่โพสพพบรักจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองได้เล่า story นิดหนึ่งว่าทำไมขนมที่ผมเห็นเนี่ยเขาถึงเรียกพระแม่โพสพพบรักครับ
เดิมทีเนี่ย จะมีฝาเดียวเนี่ยคะ
ครับ
เราก็จะมาเจอกันพบรักกันก็จะเป็นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่ผมเห็นอยู่นี่คือถ้าเป็นที่บ้านผมเขาจะเรียกขนมครก
ค่ะ
แต่อันนี้เรียกพระแม่โพสพพบรัก
เพราะว่าเรามาอยู่ในท้องถิ่นที่ว่าเป็น ป่าช้าคาเฟ่
ครับ
แต่ละที่จะมีชื่อเฉพาะตัวเองค่ะ
ชื่อพระแม่โพสพพบรักเนี่ยก็เลยเป็นชื่อเฉพาะที่ตั้งขึ้นสำหรับคาเฟ่นี้ถูกไหมครับ
ค่ะ เฉพาะที่ว่าเป็นนมครกเนี่ยเป็นชื่อนี้เลยค่ะถ้าว่ามาที่นี่ต้องเรียกแบบนี้ค่ะ
ทำไมต้องเรียกพระแม่โพสพทำไมต้องพบรัก
ก็เดิมทีมีฝาเดียวนะ
ฝาเดียว
พอพบรักก็จะมาคู่กัน
ก็คือเป็น story นี้ขึ้นมา แล้วรสชาติของที่เนี่ยครับขนมพื้นบ้านที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
<laughs> ที่อื่นเนี่ยก็จะมีความหวานในตัวนะคะแต่อันนี้จะมีความมันแล้วก็เอาน้ำตาลทรายมาจิ้มอีกต่างหาก
อืม
ใช่ไหมคะ
ก็เรียกได้ว่ารสชาติที่เนี่ยจะไม่เหมือนใครจะได้ความมันอีกแบบหนึ่ง
ไม่เหมือนใคร เป็นพื้นบ้าน
เป็นขนมพื้นบ้านถ้าไงเดี๋ยวผมลองชิมนะครับผม
อร่อยมากค่ะ
ต้องกินคู่หนึ่งนะครับกินข้างเดียวเดี๋ยวไม่พบรัก
ค่ะ <laughs>
ขอโทษนะฮะ ขออนุญาตลองชิมนะครับ คุณผู้ชมครับนี่นะครับ
เป็นไงคะ อร่อยมาก
อร่อยครับอร่อยมีความมันไม่เหมือนใคร
ค่ะแต่ว่า
มันไม่เหมือนแบบขนมครกทั่วไป
ต้องจิ้มน้ำตาลหรือว่าใครไม่ชอบน้ำตาลก็อย่างนี้ได้เลยเพื่อสุขภาพ
กินคู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่พบรัก
<laughs>
ก็คือพระแม่โพธิ์ศพพบรักนะครับซึ่งเป็นขนมครกที่ไม่เหมือนใครนะครับ story ของเขานะครับผมเกิดจากขนมครกทำจากแป้ง แป้งทำจากข้าวเป็นพระแม่โพธิ์ศพพบรักและตอนนี้นะครับออเดอร์ของผมก็มีคนมาซื้อแล้วนะครับ ครับ ขอให้พบรักนะครับผมครับเพราะว่าผม แคระทุกคู่เลย ขอบพระคุณครับ
สำนักงานวัฒนธรรมเนี่ยเราร่วมกับชุมชนแล้วก็ร่วมกับทางวัด เสาธงทองนะคะก็เราดำเนินการมาเนี่ยตั้งแต่ บวรออนทัวร์นะคะแล้วก็เที่ยวชุมชนยนต์วิถีแล้วก็มาถึงตลาดป่าช้าช็อคมาร์เก็ตเนี่ยที่เราทำมาเนี่ย โดยที่เป็นความร่วมมือระหว่างชุมชนด้วยกันแล้วก็เราก็มีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากความร้อนให้มันเป็นการสิ่งเป็นที่น่าเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะจากชุมชนแล้วก็เราก็อาศัยตัว character ท้องถิ่นก็คือว่าถ้ามาป่าช้าเนี่ยให้นึกถึงผี เพราะว่ามันมี โลโก้ของเราอยู่แล้วว่าผีตานี ต้องมีสบายสีเขียวแล้วก็เป็นมีผีอีกหลากหลายประเทศอะค่ะที่เรามาเป็นส่งเสริมในการท่องเที่ยวแล้วก็ที่เราดำเนินการขับเคลื่อนกันมาตลอดเวลาค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะเรามีตลาดป่าช้าช็อปมาร์เก็ตซึ่งเราจัดมาคือวันที่เสาร์ที่1ต้นเดือนนะคะทุกวันเสาร์แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยชุมชนก็จะเปิดตลาดคือเสาร์อาทิตย์จากการดำเนินการอย่างเงี้ยเราก็ไปส่งเสริมให้ชุมชนเห็นคุณทางวัฒนธรรมที่ของชุมชนเขามีอยู่ค่ะเพื่อ มาเปิดตลาดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะจากการเปลี่ยนความกลัวนะคะแล้วก็สู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็คือว่าเราบอกกันครั้งแรกแล้วก็คือว่า เรามี character ของชุมชนป่าช้าเนี่ยก็ทุกคนก็ต้องนึกถึงผี นึกถึงผีแล้วก็จากเราเนี้ยอาศัยหลักธรรมว่าเด็กเยาวชนที่เข้ามาเนี่ยค่ะเราได้รู้ว่าถ้าเกิดเราทำความดีหรือว่าทำความชั่วเนี่ยถ้าเกิดเราทำความดีเราก็ไม่เป็นผีมาเฝ้าป่าช้าที่นี่แต่ถ้าเกิดเราทำความชั่วเราก็จะเป็นผีมาเฝ้าป่าช้าตามผีที่เห็นตามที่จุดที่ท่านได้มาเที่ยวชมในที่นี้ค่ะตรงนี้คือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยก็คือว่าการเป็น character คือความผีแล้วก็มีเมนูอาหารที่แปลกๆใหม่ๆขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่มาป่าช้าคาเฟ่นะคะก็อยากให้ท่านมาสัมผัสสิ่งหลอนๆสิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่าช้าแห่งนี้แต่เป็นสิ่งลี้ลับหรือสิ่งหลอนๆที่มีผีมาปรากฏกายให้ท่านเนี่ย ไม่ได้เป็นผีที่น่ากลัวค่ะเป็นผีที่น่ารักแม้แต่แม่ค้าที่เขาตั้งใจที่มาแต่งหน้าเป็นผีเนี่ยท่านจะได้รู้ว่าผีตนนี้คือเป็นผีอะไรแล้วก็ผีแต่ละท่านแต่ละตนที่อยู่ในป่าช้าเนี่ย ก็สามารถเป็นจุดดึงดูดแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวมาให้ท่านทุกคนนะคะที่มาร่วมสัมผัสในจุดนี้ ได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนป่าช้าคาเฟ่ของเรานะคะให้มีการเติบโตแล้วก็สร้างชุมชนให้ประชาชนมีรายได้ต่อไปนะคะทุกท่านนะคะถ้าจะมาเที่ยวป่าช้าคาเฟ่นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเรายังมีเส้นทางสายมูเส้นทางสายธรรมนะคะเส้นทางสายมูเนี่ยเรามีองค์หลวงพ่อทบนะคะเป็นพระคู่บ้านของเรานะคะแล้วก็ที่วัดช้างเผือกนะคะแล้วก็วัดพระพุทธบาทชนแดนแล้วก็มาที่องค์พระใหญ่นะคะคือพระพุทธมหาธรรมราชานะคะที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตรงนี้ขอให้ทุกคนเชิญชวนมาร่วมกันนะคะในเส้นทางสายมูนอกจากป่าช้าคาเฟ่ค่ะก็ขอเชิญชวนค่ะ
คุณผู้ชมครับการมาที่ป่าช้าคาเฟ่ในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาเพียงแค่จิบกาแฟหรือว่ากินขนมเท่านั้นนะครับแต่ยังได้เป็นการทบทวนนะครับในเรื่องของความไม่แน่นอนของชีวิตครับสำหรับวันนี้ครับเมืองไทยดีๆต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย